ใช่ไหมฮะแต่ผมงงอย่างนะคุณปิ๊กเนี่ยดูเนี่ยเหมือนเหมือนคนอินเดียเลยนะแต่จริงๆก็เป็นลูกครึ่งที่ได้คุยกันคร่าวๆเนี่ยก็รู้ว่าเป็นลูกครึ่งอ่าเขาเรียกอะไรนะอินเดียกับไทยแล้ว
เป็นฮีโร่เลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยแล้วทำไมอ่ะทั้งสองคนอ่ะถึงมาสนใจเรื่องพระเครื่องได้ยังไงเนี่ยเออ
อืม
แล้วผมก็ดูว่านับถือศาสนาซิกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงแบบเออศรัทธาพระของเมืองพุทธด้วยอย่างปลดหนี้ยันนะองค์ที่อ่าคุณปิ๊กดูเนี่ย ผมผมหยิบออกมาให้ดูคุณปิ๊กบอกว่าอยากเห็นปลดหนี้ยันนะองค์ที่สวยไอ้คำว่าสวยเนี่ยมันเป็นยังไงผมก็เลยถามคุณปิ๊กสวนกลับไปบอกว่าไอ้จุดที่มันลานอ่ะคุณหาให้ผมดูสักองค์สิ
ได้ไหมครับพี่
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ my god
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้อง
สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับและก็ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลรังเทพแล้วก็เดอะจ๊อขอเดอะร็อกโชว์กล้องสักที
สวัสดีครับ
นี่ เดอะร็อกนะฮะ ก็วันนี้เรามาพบกันนะครับก็คือมี เอฟ ซี จากทางบ้านนะฮะสองท่านนะฮะคือวันนี้ก็อ่าเขาก็มาสักพักนึงแล้วแล้ว
ทางบ้านหรือจากต่างประเทศ
จากจาก
ต่างประเทศ
จากต่างประเทศใช่ใช่ใช่ก็คือเขาก็มาสักพักแล้วก็มาคุยแล้วก็ได้ปรึกษาเกี่ยวกับว่าเขาอยากจะ
อ่า
เขาเรียกเปลี่ยนหน้าเสือตัวเองในการมาเก็บพระเครื่องสวยนะฮะเรามาพบกับเขาเลยครับ คุณปิ๊กฮะ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณเอ๋นะครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าก็คือทั้งสองท่านเนี่ย มีความศรัทธาในพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะฮะแต่ก็คือเพิ่งเข้ามาเก็บได้ประมาณกี่เดือนแล้วนะครับ
ครับ ก็รวมห้าเดือนแล้วครับ
ประมาณห้าเดือนนะฮะก็คือ ศึกษามาพร้อมๆกัน
ใช่ใช่
เริ่มหลงมนต์เสน่ห์ของพระเครื่องใช่ไหมฮะแต่ผมงงอย่างนะคุณปิ๊กเนี่ยดูเนี่ยเหมือนเหมือนคนอินเดียเลยนะแต่จริงๆก็เป็นลูกครึ่งที่ได้คุยกันคร่าวๆเนี่ยก็รู้ว่าเป็นลูกครึ่งอ่าเขาเรียกอะไรนะอินเดียกับไทยเป็นเป็นคนไทยแหละใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง อ๋อ ครับผมครับผมก็เป็นเอ่อเกิดไทยเนี่ยแหละครับผมเดี๋ยวแก้นิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โกรธเป็นรูปรูปเต็มใบเลยครับเป็นอินเดีย
อ่า อ๋อลูกเต็มใบใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไทยอ่ะไทยเต็มๆเลยเหรอ
เป็นคนไทยภาษา
คือ
เออ
อินเดีย
ไม่หรอกคือเขาอะ
เป็นเป็นอินเดียเป็นอินเดีย
อ๋อครับ
คือพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่เป็นอินเดียแต่
มาเกิด
ใช่
ว่ามาเกิดที่ไทยก็เลย
ที่นี่
ครับ
ได้สัญชาติไทย
ใช่
ครับ
ครับผม
มีมีชื่ออินเดียไหมฮะ
เอ่อชื่อปรีดซิงครับ
ปรีดซิงใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับผม ครับผมซิงนี่มันจะเป็นแบบว่าอ่าเป็นชื่อสำหรับคนซิกอยู่แล้วต้องมีคำว่าซิง
คนซิก
อ๋อเออชื่อซิงนี่เยอะ
เออใช่ใช่
คนซิก
อ่
มากเลยนะ
จะซิงซิง
ผม
า
ฉันซิงฟริกซิง
เคยดูหนังเรื่องหนึ่งมีคนชื่ออะไรนะซาก้าปตาบซิง
อ่า
มีไหมชื่ออย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะลงท้ายด้วยซิงกันเยอะ
เป็น
เออ
ครับอ่า
แปลว่าเป็นคนซิก
ใช่ แล้วก็คุณเอ๋นี่ก็คือเป็นแฟนของคุณปิ๊ก
ครับผม
แฟนของคุณปิ๊กใช่ค่ะอือหือ
อ๋อ นี่มาหลงเสน่ห์คุณปิ๊กได้ยังไงเนี่ยฮะ
โอ้ย
ก็หล่อไง
ลอย
หล่อแบบบอลลีวูด
โอ้
เอาอย่างนี้คือเอางี้เห็นตอนแรกเนี่ยผมอยากถามนอกเรื่องนิดนึง
อ่
เอา
ใครจีบใครฮะ
า ต้องเขาสิอ่าจริง
จริงเหรอเ
เออ
จริง
ขามาจีบตอนแรกรู้สึกยังไงอะ
ก็คือตอนแรกทำงานที่เดียวกันนะคะเป็นแบบบริษัทที่อยู่ในเอ่อ inspection ในกลุ่มปิโตรเคมีที่ที่ระยองแล้วเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ที่ไหนฮะที่อ๋อที่ อ่าบริษัทอ่า อ่าโอเค อ๋อ อ่าอ่า
ก็คือเขาจะมายืนเฝ้า
อ่าอ่า
จากกลางวันแล้วนะเออ
อ่า
รอรอทานข้าว
ตอนแรกเห็นรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ไม่
ไม่ค่อยอิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยอิน
เออ
อันนี้รายการแฉเหรอ
<laughs> ของเรามีทุกอย่าง
ก็ก็ไม่ค่อยอินค่ะแต่ว่าจนกระทั่งเอ่อวันหนึ่งก็คือเหมือนกับว่านายอะให้ไปแปลงานอ่า
อ่า ไม่ค่อยอิน อ่า
มีมีลูกค้าเข้ามาอบรมแล้วก็มีเอ่อมีเอ่อ
อ่า
วิทยากร
วิทยากรอ่าเขาเป็นต่างชาติ
อืม อ่า
แล้วเสร็จแล้วแบบนายก็บอก you แปลเลยนะ you แปลให้ทุกคนฟังหมดเลย
อ่า
แล้วเสร็จแล้วแบบพอแบบเออเขาก็อธิบาย
มันเป็นภาษาเทคนิคมาก
เป็นเทคนิคมาเป็นภาษาเอ่อ
อ่า
engineer
อืม
sphere leg tank เอ่อ inspection tank เอ่อ
อ่าอ่า
อ่า
อะไรอะ
อ่า
สวัสดีค่ะลาแล้วค่ะแล้วก็ให้
อ่า
เออ
เขาขึ้นแทน
อ๋
อ่า
เพราะว่าเขาภาษาอังกฤษเก่งอ่าแล้วก็ศัพท์วิศวะเขาได้
อ อ๋อ แพ้ความหล่อและความเก่ง
ความเก่งใช่
อ่า
ก็เลยชนะใจตั้งแต่ตอนนั้นมา
อื ม
โหแบบฮีโร่
อ๋อนี่คนเรานี่เป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เป็นฮีโร่ เขาเป็นฮีโร่เลย
แล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ยแล้วทำไมอ่ะทั้งสองคนอ่ะถึงมาสนใจเรื่องพระเครื่องได้ยังไงเนี่ยเออ
อืม
แล้วผมก็ดูว่านับถือศาสนาซิกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงแบบเออศรัทธาพระของเมืองพุทธด้วยอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ คือโดยปกติเนี่ยผมก็ชอบสะสมพระเครื่องอยู่แล้วนะครับ
อ๋อเป็นคนชอบเกี่ยวกับพวกพระอยู่แล้ว
อ่า เวลาไปไปวัดไปอะไรก็จะไปเช่าเช่าแหลกอยู่เหมือนกัน
เช่าแหลกใช่ไหมฮะ
<laughs> ตามตามตู้ก็จะ
ชาววัตถุมงคล
ชอบที่อะไรพุทธคุณหรือพุทธศิลป์ฮะ
เช่า คือโอเคเวลาเราไปวัดเราจะได้ยินเรื่องพุทธคุณก่อนใช่ไหมครับเสร็จแล้วปุ๊บเราไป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 ดูพระเครื่องโอ้โหพุทธศิลป์ก็สวยได้ทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่าอา
ก็ก็เลยตามเช่ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อเป็นลักษณะอย่างนั้น
ครับ
แล้วจุดเริ่มต้นยังไงอ่ะที่แบบเฮ้ยเหมือนมาเช่าพระที่ราคาแบบสูงที่ไม่ใช่ตามวัดแล้วแล้วทำไมกล้าเช่าอ่า
อืม อ่า
ก็เริ่มจากเอ๋อะเอ่อเหมือนดูคอนเทนต์นะคะก็จะเจอแบบว่าเออเป็นเป็นคอนเทนต์แบบชื่อดังเออเป็นเพจดังซึ่งเขาแบบเอฟพระอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
อ่า อ่า อ่าอ่าน้องน้องเอ็มใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่าอันนี้อันนี้เอ่ยได้ไม่เป็นไรเขาสนิทกัน
ครับอืม
ค่ะ
อ่า
อ่าก็เลยเหมือนแบบว่าดูคอนเทนต์เขาแล้วก็รู้สึกว่าเออคอนเทนต์เขาสนุกดี
สนุกดีอ่าอ่า
ชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบติดตามมาเรื่อยๆแล้วแบบเหมือนเขาอะก็แบบมาดูด้วยอ่า
อ่าอ่า อ๋อแล้วแล้วแล้วดูคอนเทนต์ของของรังเทพด้วยปะเคยดูไหม
ก็เลยติดตามหลังจากนั้น เราเริ่มมาจากเขาก่อนค่ะแล้วเราก็เลยค่อยๆเออก็จะเจอ
อ๋อเริ่มมาจากเขาก่อนอ่าอ่า
feed ต่างๆอ่าเกี่ยวกับเซียนพระเครื่องก็จะดึงเข้ามาเรื่อย
อ่าอ่าคือพูดง่ายๆว่าพอเริ่มสนสนสนพอสนใจเรื่องพระแล้วเนี่ยปุ๊บมันก็จะหาดูอยากดูของคนอื่นด้วยแล้วว่าเป็นยังไง
ๆใช่ใช่ค่ะเราก็จะเริ่มแบบศึกษาละว่ามีคลิปอื่นของใครอีก
และแล้ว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 ของรังเทพเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
นี่ไงก็เจอปุ๊บก็เลื่อนหนี
อ่า
เจอปุ๊บแม่งเลื่อนเลื่อนเลื่อน
คือพอดีผมมารู้จักพี่ภูมิอ่า
อือหือ
อ่าอ่า
พี่ภูมิสองสี่เก้าเออเสร็จปุ๊บตอน
อ่า บังภูมิ
อ่านั่นแหละเขาเรียกบางภูมิเอ้ยแต่ผมก็ยังสงสัย
เออบังภูมิ
หูไอ้กี้หูกระดิกนะหู
ทำไมถึงเรียกว่าบาง
เอ้าไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้
หูกระดิกไอ้กี้ไงไอ้กี้มีสังเกตนะหูจะกระดิก
เออ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
บางราคา
ไอ้ภูมิเนี่ยนะถ้าเวลาที่คนเขาเรียกมันบังเพราะอะไรอ่ะสมมติ มันซื้อผ้ามาหกหมื่น
นี่ก็พูดเรื่องจริงอีกนะ
โอ้ผมผมซื้อมาแสนหนึ่งครับมันบังทุน <laughs> คนก็เลยเรียกว่าไอ้บังภูมิ
เอา
<laughs> เนี่ยแหละที่มาที่ไป
เออแล้วคราวนี้ <laughs> ผมก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ยแล้วคราวนี้ผมก็เลยอ่าผมผมก็ไปตามอ่าไปตามอ่าของของพี่พี่ภูมิเสร็จแล้วปุ๊บแล้วมันก็ขึ้นมาของพี่เฉินของพี่เฉินก็แบบเฮ้ยมันก็เช่าพระแพงจังวะ
เออ อ่า อ๋อ เออเออตอนแรกรู้สึกว่าแพงอ่า
เออเฮ้ย เออแล้วแกก็จะโม้ตลอดเลยสวยไว้ยสวยสวยอย่างงู้น
เออ อ่า
องค์ดารา
สวยอย่างนี้
อ่า
องค์ดาราอย่างงู้นอย่างนี้
ก็ยังไม่อินยังไม่เข้าใจอ่า
ยังไม่อินอ่าเสร็จปุ๊บก็เลยแบบมันก็เลยตามเว้ยต้องตามเว้ยคนนี้มันยังไงวะเออเข้าไปดูแล้วแบบเฮ้ยพระแกสวยจริงเว้ยเออการันตีอย่างงู้นอย่างนี้แบบผมก็เลยแบบตาม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อย่างหลังเนี่ยคุณคุณคุณปิ๊กกับอ่าน้องอ่าคุณเอ๋เนี่ย เริ่มเช่าพระเนี่ยเริ่มเช่าจากยังไงเออ
เราก็เริ่มจากเนี่ยแหละครับอ่าไลฟ์ก็ F
พวกไลฟ์สดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ก็ F พาจากที่เขาไลฟ์สดกัน
อ๋อ อ๋อเริ่ม
ก็
เอฟแหลกเลยเอฟแหลก
เริ่มสนุกเริ่มเพลิน
F สนุกสนานมากเลยครับ
เลย
อ่า F ทีหนึ่ง
เอฟแหลกเลย
F ไป F มาเฮ้ยจะเป็นล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใกล้เคียงนะ
เออนั่นนะฮะ
ครับผม
คืออ่ะจาก F ไป F มาตอนแรกคิดว่า อ่าชอบในพุทธคุณและพุทธศิลป์และหลังจากนั้นอ่าเห็นเห็นเขาไลฟ์สดใช่ไหมแล้วเหมือนทำไมอยากเริ่มเป็นมั่งอยากจะเริ่มทำมั่งหรือเปล่า
ก็ประจวบเหมาะกับช่วงนี้มันแบบเราว่างงานด้วย
อ๋อ
ครับผมผมก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเอามาเป็นอาชีพมันก็น่าจะได้นี่หว่าดูมันแบบว่าเฮ้ยทำไมเขาแบบแข่งกันเพิ่มราคากันอย่างนี้แสดงว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
demand มันมีอยู่อ่าพอมี demand แต่ว่าอาจจะมี
อ่าใช่ใช่ใช่
supply ไม่ไม่เยอะเราก็พยายามจะเสนอเป็น
ใช่
supply แบ่งชิ้นเค้กบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือของเท่าเดิมเพราะว่า
อืม
อ่าหลวงปู่โต๊ะท่านมรณภาพไปแล้วแต่ว่าคนที่เล่นจำนวนมันมากขึ้นแต่ของมันเท่าเดิมไงราคามันก็ต้องขยับขึ้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
อืม
ครับ
อืมก็มองเป็นการลงทุนด้วยอะไร
แต่ว่าพอ
ใช่ใช่
แบบนี้
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มซื้อเริ่ม F แล้วเริ่มอยากจะขายเอง
ใช่นะครับ
คือ
อ๋อ
แล้วแบบ
เริ่มมีอยู่ในมือเยอะ
อ่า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 เนี่ยแหละธรรมดาของคนพอซื้อไปมันเริ่มเต็มมือก็รู้สึกว่า
อ่า
อืม
ต้องปล่อยบ้างเราจะได้หมุนเวียนเช่าอันใหม่เข้ามาได้
ก็ อยากให้เพื่อนๆมาเช่าบ้าง
อ่า
แต่ตอนแรกจะแกนะไงก็ไม่ขายไม่ขายพอเยอะแค่ไหน
อ่าแรกๆตอนแรกก็จะ
เออ
เก็บไม่ได้อ่า
รู้สึกว่าไม่อยากขาย
โอ้ยสวย
ไม่ขายไงก็
ตอนซื้อ
ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขาย
อ่าใช่
เก็บทุกรุ่น
แล้วตอนหลังทำทำทำเองเลยเหรอฮะไลฟ์สด
ก็มีไลฟ์สดด้วยกับไลฟ์ไลฟ์สดกับแฟนนะครับผม
อ๋อชื่อไลฟ์สดชื่ออะไรฮะเดี๋ยวลอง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 โฆษณาในในในช่องรังเทพได้เลย
อ่า ฝากฝากเพจด้วยนะครับ
อ่าเพจ
หลวงปู่โต๊ะให้เช่าครับ
นี
อ๋อหลวงตัวให้เช่า
่
ค่ะ
อืม
นะฮะหลวงปู่โต๊ะให้เช่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นจะขึ้นฟีดให้
เพจเล็กๆกันเอง
อ่าครับผม
เวลาไลฟ์นี่ใครเป็นพิธีกรครับ
คู่กันเลยค่ะ
คู่กันเลยครับ
อ๋อ
มี test ได้ไหมมีแบบอยากอยากรู้ว่า
มี
องค์มี test ได้ไหมเขา test ได้
เดี๋ยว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 เปิดให้ดูเดี๋ยวต้องให้เขาเปิดให้ดู
อ่า
แล้วเอ่อตอนแรกผมอะเห็นเห็นคุณปิ๊กเข้ามาปรึกษาก็คืออย่างตอนแรกเนี่ยซื้อพระ ดูที่เรื่องราคา
อ่าจริง
เน้นถูกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่พอถูกปุ๊บแล้วเกิดปัญหามันเป็นยังไงคุณคุณปิ๊กลองเล่าให้ฟัง
คือพอเราเช่าพระมาแล้วเนี่ยเราคิดว่าราคาเราดีแล้ว
อ่า
ซึ่ง
อ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะอุ้ยพระอย่างนี้เล่นกันสวยๆเล่นกันเป็นแสนตอนนี้ราคาอยู่สี่ห้าหมื่นเองพอฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไง
จริงๆอ่า ใช่ โอ้โหก็แบบมันตื่นเต้นนะครับพี่ก็เลยแบบอ่ะเฮ้ยเรายิ่งยิ่งเราเอฟมาได้ปุ๊บอ่าเราก็ภูมิใจ
อ่า อ่า อุ้ยพระเป็นแสนเราซื้อได้สี่ห้าหมื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อืมแต่ว่าความปัญหาของเราคือเรายังไม่รู้สภาพกับราคา
สภาพพระอ่า
กับราคาเรามันไม่ balance กัน
อืม
พอเรามาส่องเองส่องไปนานไปทำไมมันไม่สวยวะ
มันแตกลานมันอะไรอย่างงี้แล้วเวลาขายก็ขายยาก
เออ
ใช่แล้วพอจังหวะที่เราจะต้องใช้เงินหรือว่าต้องการ
ขายเนี่ย
อืม
เนี่ยนะ
เวียนกลับมาเป็นเงินเนี่ยอ่า
อ่ะสมมติสมมติกรณีแบบ
อืม
อ่าเคยซื้อมาหนึ่งแสนบาทประมูลได้แสนบาทพอเอาไปขายต่อเซียนเซียนต่ออยู่เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้
ต่อ
ก็ต่ำ
อันนี้อันนี้อันนี้เราบอกได้แต่ว่าไม่ได้ต้องเอ่ยชื่อ
ยับ
เออ
เออ
แต่ละคนอ่า
ไม่ต้องชื่อ
ก็ก็ก็ต่ำกันอย่างน้อยก็โดนสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหลักเลยอะครับ
อืม
อ่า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 
ผมใช่ฮะก็ก็โดนมาแล้วก็แบบมันก็โอ้โหก็ช้ำอยู่เรื่อยๆแล้วแบบเอ๊ะทำไมนะมัน
อืมอืม
เอ๊ะเราว่ามันก็ราคาดีทำไมมันขายไม่ไม่ได้วะเอออืม
คือเหมือนซื้อได้ถูกแต่ทำไมมันขายไม่ได้ราคาดี
ใช่
แล้วก็เวลาลองเอาไปขายคนอื่นคนก็ต่อราคาแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือครึ่งหนึ่งอะไรแนวๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับผม
ใช่ใช่
ก็เลยเริ่มเริ่มหาจุดสองคนแล้วว่าเฮ้ย มันเป็นเพราะอะไร
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเหมือนเหมือนมาเจอเขาเรียกอะไรนะคอนเทนต์ของรังเทพใช่ไหมอันนี้ถ้าผมเรียงเป็นชุดๆแล้วตอนแรกอาจจะยังไม่อินในเรื่องว่าทำไมต้องซื้อแพงพวกมึงโง่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนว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 นั้นนะนะคืออ่ะถ้าถ้ามองในหลักความเป็นจริงคือว่า
ใช่ครับใช่ครับ อืม ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมมึงต้องซื้อกันแพงขนาดนั้นวะไอ้คำว่าสวยของกูก็สวยนะอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
เออแต่มันสวยของผมเนี่ย <laughs> เออ
อ่าแต่ตอนหลังพอพอพอเริ่มเขาเรียกอะไรคนเราพอมันจะเริ่มมีเลเวลเลเวลคือหมายถึงว่าตอนแรกเราดูอย่างเงี้ยว่าสวย
อืม
แต่พอไปเห็นพระบางบางทีดูในคอนเทนต์ของรังเทพเฮ้ย
ครับ
ไอ้ตรงนั้นมันไม่มีที่ติเลยอะอย่างอย่างอย่างบางบางทีอะอย่างพูดง่ายๆอย่างปลดหนี้อย่างเงี้ยอ่าคุณดูว่า เออนี่ไอ้องค์นี้ของเรามันลานนิดเดียวเองนะแต่ของเฉินรังเทพเนี่ยมันไม่แตกไม่ลานเลย
ไม่ลาเลยใช่
นิ้วเต็มหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ราคาแพงกว่าแต่ก็เวลาทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างเงี้ยร้านรังเทพก็จะขายได้ราคาที่สูงๆอยู่ตลอด
ใช่ครับ
อ่านี่เป็นเป็นหลักการกฎเกณฑ์ของการเล่นพระสวย
อืมครับ
อ่าก็อย่างวันนี้ก็คือคุณปิ๊กกับคุณเอ๋ก็เข้ามาปรึกษาแล้วก็วันเนี้ยเขาเห็นบอกว่าวันนี้ไหว้อ่าขอบารมีหลวงพ่อเลยเหรอ
ใช่ของบารมีหลวงหลวงปู่
ขอหลวงปู่
อ่า
ว่าแบบว่าคือจะมาเช่าพระพี่เฉินเนี่ยก็เลยแบบ
อ่า
ขอให้ปล่อยพระอะไรได้บ้าง <laughs> ปล่อยได้จริงๆนะ
เออแล้วปล่อยได้ไหม เออนั่นน่ะ
<laughs> หลวงปู่ให้หลวงปู่ให้บอกว่าจะมาเช่าพระสวยหลวงปู่อนุมัติ
ก็วันเนี้ย เออ
อ่าหลวงปู่อนุมัติ
ก็จริงวันนี้คือเหมือนคุณปิ๊กกับคุณเอ๋เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้เลยว่าเขาอยากได้ปลดหนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคยซื้อปลดหนี้มาหลายองค์แล้วขายขาดทุนทั้งนั้นเลยก็เลยก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะได้องค์ที่มันสุดแล้วไอ้ที่มันสุดเนี่ยมันเป็นยังไงอ่านะฮะก็วันนี้มีมีได้เลือกดูแต่เมื่อกี้ดูอยู่สององค์ก็คือมีปลดหนี้ยันตรีกับปลดหนี้ยันนะนะฮะ อ่า
เรามีภาพสตูอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวว่าขึ้นทีหลัง
มีมีอ่าเดี๋ยวขึ้นทีหลังนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็คือเหมือนได้ดูกันแล้วก็
ครับ
สวยจริง
คุณคุณคุณปิ๊กกับคุณเอ๋เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าอยากจะได้ปลดหนี้ยันนะไปเป็น signature ของเพจของตัวเอง
เอ๊ะ ครับ
ใช
นะฮะคือเหมือนกับว่าเขาอยากได้ไปเป็นองค์ประจำตัวเลยที่ว่าฉันงัดพระออกมาเนี่ย
่
ให้ใครเห็นเนี่ยคือคือเหมือนกับว่าไม่มีใครมาติเราได้นอกจากเรื่องราคา
อืม อ่าใช่ครับ
อ่าเพราะว่าร้านรังเทพอะพระราคาสูงอยู่แล้ว
อืม
คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าที่บอกว่า ซื้อพระร้านรังเทพนะติได้อย่างเดียวคือแพงแต่สวดอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยอย่างวันนี้ผมก็ให้คุณปิ๊กกับคุณเอ๋ดูอ่ะเดี๋ยวลองส่องดูอีกสักทีนึงก่อนคุณปิ๊ก
ใช่ครับ
อ่ะกล้องอยู่ไหน <laughs> ก็ ผมถึงบอกว่าอย่างอย่างปลดหนี้ยันนะองค์ที่อ่าคุณปิ๊กดูเนี่ย ผมผมหยิบออกมาให้ดูคุณปิ๊กบอกว่าอยากเห็นปลดหนี้ยันนะองค์ที่สวยไอ้คำว่าสวยเนี่ยมันเป็นยังไงผมก็เลยถามคุณปิ๊กสวนกลับไปบอกว่า ไอ้จุดที่มันลานน่ะคุณหาให้ผมดูสักองค์สิสักสักจุดดิว่าเจอไหม
อือหือ อือหือ
นี่ผมให้เขานั่งดูอยู่ตั้งสักพักหนึ่งแล้วก่อนเข้ารายการเนี่ย ก็ยังหาไม่ได้
ไม่เจออ่ะ
อ่าและอีกอย่างหนึ่งอ่ะปลดหนี้ยันนะผมบอกไว้เลยว่าร้านลังเทพอ่ะเล่นแค่บล็อกแรกนะ คือบล็อกสองผมไม่เล่นใครจะซื้อใครจะเล่นก็แล้วแต่ตามใจแต่ว่า
เออ สวยมาก
อย่างคุณปิ๊กก็จะเจอเป็นบล็อกสองซะเยอะใช่ไหมคุณปิ๊กกับคุณเอ๋เนี่ย
ใช่ครับ
ใช่คือจะแบบแตกลานเยอะมาก
อันนี้รู้ยังครับบล็อกแรกดูยังไงครับรู้ยังครับรู้ยังครับ
อืม
อือหือ
รู้ยังครับ
ตะกี้ก็บอกเขาแล้วนะมีเส้นขึ้นที่นิ้วอ่า
รู้ไหมครับ อ่า
อยู่อ๋อโอเค
อ่า
มีเส้นขึ้นที่นิ้ว
จะ มีเส้นขึ้นนี้แล้วขึ้นขึ้นจริงๆด้วยแบบ
มันจะ อ่ามันจะขึ้นขึ้นแบบชัดๆเลยอ่า
เหมือน เหมือนจะลากขึ้นไปอีกอืม
ใช่ครับใช่ครับ
สองเส้นน่ะอ่านั่นน่ะ
จะลากขึ้นไปจาก
นี่แหละครับ
แล้วพระเนี่ยของบล็อกแรกเนี่ยมันจะคม
จากนิ้ว
แล้วองค์เนี้ยนิ้วก็คือจะขึ้นเป็นลำเลยคือบางองค์เนี่ยนิ้วอาจจะแบนนะ
อืม
แบนก็มีผล
อืม
และนิ้วแตกก็มีผลคือกำไลข้อเท้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแตกองค์นี้ไม่มีแตก
อ่า
อ่า
ส่วนใหญ่ที่แบบที่เจอมาที่ผ่านมือในปลดนี้นี่คือแบบยอมแพ้เลยเพราะว่าจะแตกลานเยอะ
เรา
อืมอืม
มากอือฮึ
เราหาแบบไม่ได้จริงอืม
หามาแล้วแบบอืม
อ๋อคุณเอกก็เป็นด้วยครับดูเป็นด้วยค่ะ
ก็ช่วยดูแบบเหมือนดูด้วย
อ๋
อ่า
กันพอมาแล้วก็มา
อ
เซียนเอ
ส่องกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็พูดถึงว่าคือที่เคยผ่านมือผ่านตาส่วนใหญ่จะเจอแต่แตกลาน
ค่ะ อืม แตกลานจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ก็ถึงบอกว่าพอมาร้านรังเทพเนี่ยอยากเห็นจริงๆว่าปลดหนี้องค์ที่มันสวยของพี่เฉินหรือไม่แตกลานเป็นยังไงวันนี้ก็ได้เห็นแล้ว
อ่าครับผม
ใช่ อยากดูองค์เทพๆเนี่ยอืม
สวยจริง
อืม
อืม
ก็คือ
เห็นไหมครับมีรอยไหมมีอะไรไหมครับ
นั่นแหละ
หาเจอไหม
ไม่มี
เขาก็หาไม่เจอนะอ่า
ไม่มีไม่มี
เราซ่อนไว้อะ
แล้วก็พระองค์นี้อ่า
เราซ่อน
เขาซ่อนไว้
พระองค์นี้คืออยู่ในเกณฑ์ประมาณห้ามิลอ่าซึ่งถ้าสมมุติว่าสภาพนี้
อ๋อ
ตึงเปี้ยอย่างเงี้ยนะแล้วก็ หนาสักแปดมิลนะองค์นี้ผมว่าน่าจะต้องมีประมาณสี่แสนขึ้นถ้าติดรางวัลที่หนึ่งก็อาจจะถึงเลขห้าก็ได้นะแล้วก็แต่องค์เนี้ยคือถ้าซื้อในระดับอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องไปเอาหนา
ครับ
สุดเอาแบบระดับกลางๆอยู่ในราคาอย่างเงี้ยก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองแสนกว่าบาท
อืม
แต่ว่าถ้าคือคือก็แล้วแต่จะตีนะบางร้านก็อาจจะถึงเลขสามก็ได้บางทีอยู่ที่เบอร์อยู่ที่อะไรด้วย
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็คืออ่าได้คุยกันมาในนี้แล้วก็คือเราก็มาคุยกันเรื่องราคาแล้ว
อืม
คือพระองค์นี้คือ ผมซื้อมาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองแสนกว่าบาท
ครับ
แล้วก็ เห็นว่าคุณปิ๊กนี่ก็กับคุณเอ๋นี่ก็โดนมาเยอะเจ็บมาก็เยอะ
เจ็บมาแยะ
นะ
ใช่
ก็ถามว่าซื้อให้รู้ไว้เลยว่า ร้านรังเทพแบบพระแพงทุกองค์แต่ว่าถ้ารอบมาผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
มันอาจจะ สามสี่แสนหรืออะไรแล้วแต่
ครับ
คือเพราะว่าพระลูกค้าที่ส่วนใหญ่ที่ซื้อผมทุกคนเนี่ยเขาก็จะประสบอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ถึงเวลาจุดหนึ่งขายไม่ได้ผมก็จะรอบมาผมก็จะโทรไปถามเปิดราคาไหมอะไรอย่างเงี้ยเอากำไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะจะพระที่เราเคยขายไปส่วนใหญ่เรามักจะไปขอลูกค้าซื้อคืน
อืม
อื
แบบให้กำไรแบบท่วมเลยแบบว่าสมมติซื้อซื้อซื้อไปสามแสนเงี้ยบางทีเราบอกพี่ขายไหมตอนนี้รอบมาแล้วผมให้กำไรพี่สองพัน
ม
<laughs> ท่วมนี่คืออะไรไหมฮะน้ำตา <laughs> บอกเก็บมาสามปีไม่ใช่นะไม่มีนะฮะมีมีบางทีลูกค้าแบบบางทีเราขายไปแพงแล้วบางพระบางองค์เคยขายไปแบบ อ่าแสนอ่าเท่าไหร่วะผมเคยนะขายขายไปพระไปสามปีกว่า ขายไป แสนสามห้า
ครับ
อืม
ผ่านไปสามปีกว่าผมไปขอซื้อคืนสองแสนเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็
อืมอืม
คือมันมีอาจจะแพงกว่านั้นก็มีหลายอย่างเพราะว่าหลวงปู่โต๊ะผมเคยบอกแล้วว่า
อืมอืม
ช่วง ราคาที่ขึ้นรุนแรงมาตั้งแต่ช่วงปีหกสามยาวมาจน
อืม
จนจนพอต้นปีหกห้าราคาลง
ครับ
ลงแล้วเงียบนิ่งเลยแต่ตอนนั้นผมก็ช้อนซื้อไว้เยอะแล้วตอนหลังราคาเริ่มมาขยับอีกทีหนึ่งตอนช่วงเดือนสี่แต่พอมาตอนช่วงประมาณเดือนเดือนแปดเดือนเก้าราคาแม่งกลับมาขยับในจุดเดิมหลายรุ่นแล้วแล้วบางอันเนี่ยแซงอย่างปลดเออปิดตาเงินล้านก็แซงนี่ผมยังคิดว่าถ้าปลดหนี้เกิดรอบมาเนี่ยราคาถ้าขยับแซงจะซื้อในตอนนี้กำลังดีคือไม่ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงคือสามารถซื้อได้นะก็องค์เนี้ย
อืม
อืม
เอ่อผิวตึงเปี้ยไม่มีแตกลานเลยนะฮะแล้วก็นิ้วเนี่ยขึ้นเป็นลำเป็นบ้องเลย พร้อมตลับทองตลับทองลูกนี้ก็จะประมาณสองหมื่นปลายๆนะก็อาจจะตีสามหมื่นก็ได้แล้วแต่เพราะเป็นตลับทองนะฮะอ่าองค์เนี้ยขออ่าขอเน็ตให้เลยแล้วกันเพราะว่าจริงๆองค์นี้ถ้าผมจะเปิดเองผมอาจจะเปิด สามแสนมึงจะเอาก็เอาไม่เอาก็อย่าเอาคือสไตล์รังเทพมันเป็นอย่างนี้เพราะองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สวยคมที่สุดในร้านแล้ว
ครับ
ก็บอกว่าอยากได้แบบทีเด็ด signature เพื่อมาเป็น signature ให้
กับ
ให้ร้านตัวเองแล้วก็ ให้ตัวเองอ่าเป็นเป็นองค์องค์ประจำตัวเนี่ย
ขึ้นคอเลย ห้อยเลย
ถ้าเอาเอาให้สุดก็ต้ององค์นี้
อืม
องค์นี้ผมขอคุณปิ๊กกับคุณเอที่ เอาที่สองแสนเจ็ดแล้วกันอ่ะ อ่าสองแสนเจ็ดคุณปิ๊ก
อืม
โอเคไหม
อืม
ส่องก่อนส่องก่อนดูก่อนดูก่อน
อ่า นี่นี่นี่ดูดูดูสักสักสักทีนี่ขู่เลยไหมนี่
เปิดเปิดกล้องไม่ถูกแล้วเนี่ย
เออตอนตอนตอนเห็นตอนเห็นเดอะจอในคอนเทนต์นี้รู้สึกกลัวไหม
น่ากลัวมาก
น่ากลัวใช่ไหมฮะอืม
<laughs> ดูดุ
แล้วพอเรื่องจริงครับ
ก็น่ากลัวยิ่งกว่า
ต่อหน่อยได้ไหมอะพี่
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยจอใจเย็น จอใจเย็น
แย่แล้วกู
เอ้ยเอ้ย อ่าคุณปิ๊กต้องลุกแล้วต้องลุกแล้วจอเรียกแล้วโดนแล้วคุณปิ๊ก
เฮ้ย
ขอต่อนิดเดียวเอง
ตอนนี้จังพี่ทำไมเหรอพี่
ไส้ อย่าให้ไส้เลื่อนนะอย่าให้ไส้หลุดนะ
เฮ้ยจอบอกไว้จอบอก <laughs> มึงจะไหวคุณปิ๊กเนี่ยเขาไหร่ เฮ้ยโอ้ย
โอ้ my god
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้หน่อยดิถ่ายฝั่งนี้หน่อยดิโอ้ย
ไม่ต้องต่อแล้วยอมยอมยอม ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้วพอพอพอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณปิ๊กคุณปิ๊กเนี่ยกี่โล
โอ้เกือบร้อยห้า
เกือบร้อยห้าโลโอ้ยจอยกไหวยกลอยเลยอะ
ห้าโล
ไม่ต่อแล้วพี่ไม่ต่อ
โอ้ใจเย็นคุณปิ๊กนั่งก่อนขวัญเอ้ยขวัญมา
โอ้ย
เดี๋ยวหมวกเขาหลุดทำไงจอกลับมานั่งก่อนเขาไม่ต่อแล้วเขาไม่ต่อแล้ว
ไม่ต่อแล้วพี่ไม่ต่อแล้วจบ
โอ้โห
ยอมยอมยอมราคานี้แหละค่ะ
นี่
ดีลเลยค่ะพี่ค่ะ
<laughs> นี่ต่อได้จริงนี่แต่แต่แต่คู่สามีภรรยาคู่นี้แฟนคู่นี้เขาน่ารักนะคือก็ คุณปิ๊กเขาก็มีความน่ารักในมุมในมุมแบบเฮฮาแล้วก็คุณเอ๋เนี่ยเขาก็พูดจาน่ารักคุยเก่งคือไอ้ไงผมก็ฝากเพจชื่อเพจอะไรนะอีกทีหนึ่ง
หลวงปู่โต๊ะให้เช่าค่ะ
อ่าหลวงปู่โต๊ะให้เช่านะฮะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
คือตอนนี้คุณปิ๊กเขากับคุณเอ๋ก็ได้ปรึกษากับผมก็คือว่าการที่มาติดต่อร้านรังเทพมาเช่าพระร้านรังเทพเป็นครั้งแรกเนี่ยคือเขาอยากจะไปสร้างหน้าพระให้กับเพจของเขาคือเขารู้แล้วว่าการเล่นพระเนี่ยการซื้อพระแพงเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่โง่คือเขามองการไกลและอย่างหนึ่งอ่ะพอมีพระสวยๆเนี่ยมาอยู่ในร้านเนี่ยมันเป็นการดึงดูดให้คนเข้ามาเพราะว่าบางทีพอเป็นพระที่
ครับ
ทั่วไปหรือไม่สวยเงี้ยคือเวลาขายเนี่ยมักจะขายได้เฉพาะคนที่เพิ่งหัดเล่นพระ
อืม
จะเข้ามาซื้อซะเยอะแล้วพอเก็บไปสักพักหนึ่ง
อืมใช่ใช่
พอเริ่มดูสวยไปแล้วก็จะรู้สึกอยากขาย
ครับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วพอเวลาขายแล้วมันมันก็ขายได้แหละแต่มันจะไม่ได้ราคาที่ดีไม่เหมือนกับพระที่สวยที่ว่าวันนี้อาจจะซื้อแพงนะแต่พอเก็บไปเนี่ย
จะรู้แหละ
มันจะมีคนอยากซื้อเหมือนแบบ ก็เหมือนผู้หญิงอ่ะเออ
อืมอืมอืมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คือเหมือนเหมือนเหมือนเอางี้เหมือน
อันนี้คือที่ดินดีกว่านะเออเป็นที่ดินดีกว่า
ไม่เอางี้พี่ <laughs> จอบอกไม่คืออย่างงี้มันก็เหมือนกับคนสวยๆใช่ไหมเหมือนอย่างเหมือนเหมือนเหมือนอย่างคุณ
ที่ดินสวยๆดีกว่าไหมที่ดินแถวทองหล่ออะไรเงี้ยเออ
อ่าเหมือนอย่างคุณเอ๋อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะเหมือนอย่างคุณเอ๋อย่างเงี้ยทำไมทำไมทำไมคุณปิ๊กเนี่ยถึงต้องมาจีบคุณเอ๋เพราะอะไรเพราะเขาน่ารักสวยขาวหมวยอ่าแต่ถ้า
สร้างงานอีกแล้ว
อืม
เจอแบบแบบสภาพแบบ ไม่สวยอะเออ
อืม
เขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจีบอันนี้คือผมพยายามอันนี้อย่าบูลลี่นะผมพยายามเปรียบเทียบให้คนเห็นภาพว่าเออทำไมผู้ชายอย่างเราเราเนี่ยบางทีถึงจะชอบจีบผู้หญิงอยากจีบผู้หญิงสวยๆนะ
ครับ
ก็จบไปที่เรียบร้อยเลยนะครับในราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับผมนี่ก็เดี๋ยวโอนเข้าผมนะพี่พล
อีกแล้วไม่ใช่บัญชีผมเหรอ
เออ ไม่ก็คือถ้าถ้าสมมติเวลาจะไปซื้อพระพี่ต้องเป็นคนโอน
อืม
อ่าแต่ถ้าเวลาลูกค้ามาเช่าเนี่ยเขาต้องโอนให้ผมเนี่ยยุติธรรมไหม
นี่คือจำครับกรมสรรพากรก็ไปทางนี้นะครับไม่ได้
อ่า <laughs> อ่าก็เบอร์บัญชีเอาของกสิกรแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับโอเค
อ่า ชื่อพจนาถนะฮะ
โอเคครับ
อักษรธิริกุล
ชื่อผู้หญิงผู้ชายอะ
ชื่อผู้ชายแหละแต่ว่าเออเขาตั้งให้เหมือนผู้หญิงอะ
ตอนตอนเด็กๆเหมือนผู้หญิงหรือเปล่าแม่เลยตั้งเป็นชื่อนี้
ไม่รู้ดิโตขึ้นมาเลยซนแปลกเลย เออ
อุ้ย
<laughs> นี่นี่นี่เออนี่ล่าสุดนี่ไปงานประกวดพระสามพรานมา
โอนแล้วนะครับพี่
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์โชว์ให้ให้กล้องดูนิดนึงอ่า
โอเคครับ
โอเคโอนเรียบร้อย นี่นี่เข้าแล้วเด
เราก็ เอาทั้งฐานนี้กลับไป
อ่า
<laughs> อ๋อไม่ใช่
ได้ โอเค
ก็เป็นยังไงฮะคุณปิ๊กกับคุณเอ๋เช่าพระที่ร้านลังเทพรู้สึกยังไงบ้างฮะ
แพง
สวยจริง
ก็
แพง
เอ่อ
<laughs>
แพง
โอเคคอมเมนต์แรกอาจจะเป็นแพงแต่
แพง
พี่พี่เฉินให้ความรู้เยอะมากอ่าครับผมแล้วก็ประสบการณ์บางอย่างเนี่ยเราไม่รู้เลยอ่าครับผม
อ่า อ่าเพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่เข้ารายการเนี่ยก็มีอธิบายให้ฟังว่า
ใช่ครับ
ควรจะเก็บพระอย่างไรให้ถูกต้องอ่า
แพงนี้ครับเข้าไว้เป็นเกณฑ์เลยว่าเออต้องดูยังไงต้องหา
อ่า
อืม
จุดยังไงต้องหาแบบถ้าพระองค์ต่อไปก็คือต้องแบบเนี้ย
นี่เขาเรียกว่า ใช่
ใช่
หาให้ไม่ให้เจอจุดนี้ให้ได้อ่าเป็นครูเลย
เหมือนเป็นครูอ่ะเป็นครูอ่ะมันจะทำให้เราแบบว่าพอเราได้ไปปุ๊บเราก็จะไปนั่งส่องแล้วเราก็จะไปดูรายละเอียดของพระอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อ่าใช่ และองค์ต่อไปก็ต้องไปแบบเนี้ยต้องหาให้ไม่เจอ
อ่าใช่
อืมครับผม
นี่อ่า
สภาพอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่ามีคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วอย่างเงี้ยมีเยอะนะแต่ทุกวันนี้มันมันไม่มีมัน
ใช่
อ๋อ
คนส่วนใหญ่มีตังค์หรือนักลงทุน ก็จะซื้อเก็บเข้าหลังกันหมดแล้ว
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าไอ้ที่บอกนะเจอนะตรงไหนก็มี
อ่าแล้ว
ไอ้แบบเนี้ยมันไม่มี
อ่า
เออ
ครับ
แล้วอยากถามน้องคุณเอ๋กับอ่าคุณปิ๊กว่ารู้สึกยังไงกับกลุ่มลังเทพมั่งอ่า
เอาเอาจริงๆเลย
เอาจริงๆ
กวนตีน
ติงต้องไหมบ้าบอไหมอะไรยังไงเอ้ยคุยกัน
อย่าคุยเยอะพี่
เออ
อย่าครู จริงๆแล้วตอนแรกอะแอบกลัวกลัว
แอบกลัว
กลัวเลยครับกลัวอะไร
กลัวเดอะจอแอบกลัวเดอะร็
ดูเขาโหดใช่ไหม
ก็น่ากลัวอยู่
อกใช่น่ากลัวจริงๆตอนดูคลิปอะแต่พอมาเจอจริงๆพี่เขาใจดีมากนะเ
ทุกคนกลัวหมดเลยเออ อ่า อ่าเขาใจดี
วันหลัง
ออจริง
เขาใจดีกับสาวสวย
วันหลังเอาหอยจ้อมาครับ
ๆเอ้ย
วันหลังวันหลังเอาหอยจ้อมาฝาก
หอยจ้อ
หอยจ้อ
ๆอ่า
อ่า
จริงๆก็เป็นเกือบประมาณแล้วนะ
เออ แต่หอยจ้อต้องปูเยอะๆนะ
อ่า
เออ
เออไอ้มันแก้วมากๆไม่เอานะ
อ่
แ
มั
า
น่น
นแก้วเยอะๆไม่เอาต้องปูแน่น
แล้ว แล้วอ่า มาเจอบรรยากาศในร้านลังเทพกับในคอนเทนต์เนี่ยเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกัน
เหมือน เหมือนกันเลยนะ
คืออารมณ์เดียวกันเลย
ใช่
ๆไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเกรง
เป็นยังไงเข้ามารู้สึกเฮฮาปาร์ตี้
เฮฮาปาร์ตี้มากเลย
เก่งไหม
แล้ว
ๆเป็นกันเองนะจริงๆเราเป็นกันเองมาก
ครับเก่งไหมเกรงไหม นี่เรานี่เราเจอนี่เราเจอครั้งแรกไหม
ตอนแรกเข้ามา ครั้งแรก
เก่งไหมครับ
นิดมีแป๊บเดียวเอง
เนี่ย
ตอนแรกเกรงตอน
เก่งตอนช่วงแรก
ใช่
แรกเกรงใช่
พอตอนหลังไม่ได้เก่งชักเลย <laughs> นั่นก็คือ แรกๆเข้ามาก็รู้สึกอัดคนเข้ามาโอ้โหร้านมันเหมือนอาจจะดูอกใหญ่โต
นะอ่ะใช่ใช่อบอุ่นนะพอเข้ามาแล้วอบอุ่นอ่า
พอเข้ามาก็โอ้โหคนคนอยู่ อ่าคนอยู่เยอะก็จะเก่งแรกๆแต่พอเข้ามาเฮ้ยคนนู้นคุยแบบเป็นกันเองอะไรก็จะรู้สึกว่ามีความอบอุ่นเป็นกันเองละ
อืม ใช่ครับอ่า น่ารักนะพี่พี่น่ารักแล้วก็ลูกค้า
ของเรา
อืม
ที่แบบแวะเวียนมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบมีลูกค้าเป็น
อ่าลูกลูกค้าก็มาเผาเรา
เหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบบรรยากาศน่ารัก
อ่าจริง
ไม่ไม่รู้สึกโดนกดดันให้ซื้อเออ
มาก
เอางี้
เออเออ
ไม่มีไม่มี
ผมจะสอนก่อนไง
เคย
ไม่ไม่รู้สึกนะ
พวกเราจะสอนก่อนจะไม่ให้เช่าก่อน
ใช่
อืม
เน้นไว้ก่อนเลย
คือคือเจอคนอื่นๆอาจจะมีแบบเอ้ยโทรมาถามพี่เอาหรือเปล่ากดดันอันนี้เป็นลักษณะของเซียนทั่วไป
อืม
แต่คือที่พวกผมเนี่ยไม่ได้มากดดันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกผมมันรวยอะครับ <laughs> อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่นนะเออ
เยี่ยมสุดยอด
ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ่าคุณปิ๊กแล้วก็คุณเอ๋เป็นอย่างสูงนะครับที่
ค่ะขอบคุณมากเลย
ครับ
เชื่อมั่นแล้วก็มาอุดหนุนพระเครื่องของร้านรังเทพของเรานะฮะ
เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอีก
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวไว้ก็มาโดนอีกอ่า
มาบ่อยๆ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้กลุ่มรังเทพของเราด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ตัวของผมเฉินรังเทพพี่พลรังเทพ
นะครับ
คุณเอ๋แล้วก็คุณปิ๊กแล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกอีกสักที นี่ โอเคขอลาไปก่อนนะคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับผมเย้